สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีวันนี้ครับน่าดูเลยครับเกมคู่นี้เป็นยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นรอบรองชนะเลิศครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างอัศวินสีส้มนะครับเนเธอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมชาติโครเอเชียนะครับโดยเกมนี้จะเตะกันที่รอตเตอร์ดัมนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับสำหรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังในการเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกครับดีมากๆครับสิบเกมหลังสุดในการลงเล่นรายการนี้ครับพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยครับแม้แต่เกมเดียวครับชนะคู่แข่งไปเจ็ดนะครับเสมอไปสามเป็นผลงานการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆครับวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆครับจะนำทัพโดยโคดี้กักโปครับซีเฟนเบิร์กไวแดนกลางก็จะมีทางแฟรงกี้เดยองนะครับมีจีนี่ไวนาดุมเกมรับครับสเวนบอตแมนครับเฟอร์กิลฟานไดก็จะนำทัพนะครับวันนี้ก็ถือเป็นผู้เล่นชุดใหญ่แหละครับวันนี้พวกเขาครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมชาติโครเอเชียนะครับซึ่งโครเอเชียนะครับผลงานในการลงเล่นยูฟ่าเนชั่นลีกก็ดีเหมือนกันครับสี่เกมหลังสุดชนะรวดทั้งสี่เกมเลยครับวันนี้นะครับนำทัพโดยลูก้าโมดิชมาเตโอโควาซิชอีวานเปริซิชมาเซโลโบรสวิชก็จะเป็นนักเตะแกนหลักเหมือนเดิมครับแก่แต่เก่านะครับคู่นี้นะครับถือเป็นเกมคู่ที่สูสีเป็นอย่างมากครับทีมอย่างฮอลแลนด์ก็ถือว่ามีสถิติที่ดีนะครับแพ้ยากมากๆส่วนทีมอย่างโครเอเชียผลงานช่วงหลังก็ดีครับดังนั้นเกมนี้ก็มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอนะครับแต่อย่างไรก็ตามทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากในช่วงหลังนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อพวกเขาเล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ดังนั้นเกมนี้เพื่อความปลอดภัยเชียร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปดีกว่านะครับ คู่ที่สองนะครับไปดูเกมอุ่นเครื่องกันบ้างครับเป็นการอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับในเวลาหกโมงครึ่งตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นเกมระหว่างอุรุกวัยนะครับจะเปิดบ้านเจอทีมอย่างนิการากัวทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลกครับสำหรับอุรุกวัยครับความน่าสนใจในเกมนี้นะครับนอกจากการเล่นในบ้านแล้วนะครับเป็นการเปิดตัวกุนซือคนใหม่อย่างมาเซโลเบลซ่าด้วยครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อเบลซ่าน่าจะต้องการประเดิมสนามแบบสวยๆนะครับผู้เล่นชุดนี้นะครับถือว่าเป็นการเรียกตัวผู้เล่นหน้าใหม่มาเพียบเลยครับมากกว่าครึ่งทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับตัวเก่าๆก็จะนำทัพโดยฟาคุนโดเปเยตรีนะครับนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนคนอื่นๆที่เหลือนะครับก็จะมีทางดิโก้รอสซี่ครับจากเฟเนบาเช่ครับแล้วก็เป็นทางดิโก้ซาลาซ่านะครับจากชาวเก้ที่จะเป็นนักเตะที่เราพอจะคุ้นอยู่นะครับแต่ที่เหลือก็เป็นดาวรุ่งทั้งหมดเลยนะครับที่เรียกมาวันนี้นะครับเปิดบ้านรับการเป็นทีมชาตินิการากัวครับอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลกก็เข้าไปดูนะครับรายชื่อผู้เล่นชุดนี้มีนักเตะเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับที่เล่นอยู่ในยุโรปส่วนที่เหลือก็ไม่ได้เล่นอยู่ในยุโรปเลยครับดังนั้นดูจากเรื่องของมาตรฐานของตัวผู้เล่นแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าในวันนี้นะครับทางฝั่งของอุรุกวัยดูดีกว่าพอสมควรได้เล่นในบ้านด้วยเป็นการประเดิมกุนซือคนใหม่ก็เชื่อว่าเกมนี้อุรุกวัยน่าจะสามารถถล่มนิการากัวไปได้แบบไม่ยากนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์อุรุกวัยไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ไปดูเกมฟุตบอลรอบคัดเลือกของแอฟริกันคัพออฟเนชั่นกันบ้างครับในเวลาตีหนึ่งครับวันนี้ครับทางทีมอย่างอียิปต์จะบุกไปเยือนทีมอย่างกีนีนะครับเกมนี้เชียร์ทีมอย่างอียิปต์ไปได้เลยนะครับสำหรับทีมชาติอียิปต์ครับผลงานโดยรวมช่วงหลังชนะคู่แข่งรวดมาห้าเกมติดต่อกันนะครับฟอร์มกำลังดีฟอร์มกำลังสดเลยครับนักเตะตัวหลักๆในทีมชุดนี้นำทัพโดยโมซาลาห์ครับมีนักเตะอย่างมอสตาฟานะครับโมฮัมเหม็ดจากน้องนะครับอีกหนึ่งคนครับก็จะเป็นทางโอมามามูสครับจากวอฟบวกก็จะเป็นนักเตะที่เราคุ้นกันอยู่ครับวันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมชาติกีนีซึ่งผลงานในการลงเล่นรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นครับช่วงหลังนี้อย่างเน่าครับห้าเกมหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับและสถิติในการเล่นในบ้านในรายการนี้นะครับห้านัดหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้นะครับอียิปต์ดูดีกว่าเยอะครับนำทัพโดยโมซาลาห์ด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้อียิปต์บุกไปไม่น่าจะแพ้อย่างน้อยแล้วก็น่าจะสามารถชนะได้ด้วยคู่นี้เชียร์อียิปต์ไปได้เลยครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับมีทีมชาติอุรุกวัยแล้วก็ปิดท้ายที่ทีมชาติอียิปต์นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ